อาจารย์แล้วเรื่องนี้ถามหน่อยสิแต่อาจารย์ซอฟนิดนึงนะ
ได้
เรื่องความกตัญญู
ได้
อาจารย์คิดว่าคนเราแบบต้องตอบแทนไปถึงแบบไหนมันถึงจะพอดีกับสิ่งที่เราได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่
จริงๆเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเป็นผู้มีคุณูปการต่อลูกเนี่ยมากพระเจ้าบอกว่าต่อให้พ่อแม่เนี่ยมานั่งอยู่บ่าขวาบ่าซ้ายของเราตลอด100 ปี เราพาพ่อแม่เดินขี้เยี่ยวอยู่บนราวอะไรทั้งหมดก็ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้อย่างสูงสุดเพราะนั้นเพราะเขาเป็นผู้มีคุณูปการมากตอบแล้วไม่จบแต่ เราให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคแค่นี้ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลยถ้าวันหนึ่งสมมุติเขาเป็นหนี้สร้างหนี้สร้างสินเรายังให้เงินเหมือนเดิมสมมติเจนนี่สมมติเฉยๆนะเจนนี่ให้เงินที่บ้านให้พ่อให้แม่สมมติว่าเดือนละแสนสมมติเมื่อให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดือนละแสนเสร็จปุ๊บเราถือว่าดูแลยัง ดูแลแล้วถูกต้องป่ะให้ข้าวให้น้ำดูแลพาไปเที่ยวปฏิบัติพัฒดีนี่เรียกว่าดูแลแล้วส่วนที่เหลือเขาจะไป สร้างเหตุปัจจัยในการเป็นหนี้เป็นสินอันนี้นอกเหนือจากที่เราจะดูแลแล้วถ้าเรามีกำลังดูแลได้เราจะดูแลก็ได้หรือไม่ดูแลก็ได้เพราะอะไรเราดูแลพื้นฐานดีอยู่ ที่เหลือมันเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยไปสร้างเหตุของตัวเขาเองเขาต้องรับผลจากการกระทำของตัวเขาเอง ดังนั้นการที่ให้ตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้อย่างสูงสุดคืออะไรหนึ่ง พ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธาพ่อแม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่มีศีลอย่างเรื่องการพนันเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องการเป็นหนี้เป็นสินก็ต้องสอนเขาเรื่องศีลให้เข้าใจพ่อแม่เป็นคน ขาดเขาปัญญาหรือพ่อแม่เป็นคน ไม่มีปัญญาก็ต้องสอนให้พ่อแม่มีปัญญาศรัทธาศีลพ่อแม่เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรตนีขี้เหนียวไม่รู้จักให้สอนให้พ่อแม่รู้จักแบ่งปัน ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ปัญญาคือพ่อแม่เนี่ยยังมีความขาดปัญญายังไม่เข้าใจการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเอาเงินไปลงทุนอะไรมันต้องมองเห็นโทษเห็นภัยก่อนไม่ใช่ลงทุนไปหวังแต่ผลประโยชน์แต่ไม่มองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วตัวเขาเองจะเดินสู่ความล่มจม เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรหมายถึงบุตรที่มีคุณธรรมเหนือพ่อแม่ ถ้าเรามีคุณธรรมเหนือพ่อแม่เราต้องเอาคุณธรรมเหล่านี้ไปบอกสอนแก่พ่อแม่ด้วยไม่งั้นเราก็จะบกพร่องในความเป็นหน้าที่ของความเป็นลูกด้วยพ่อแม่ก็ต้องมีหน้าที่ในการเป็นคนที่เป็นมีคุณธรรมในการสั่งสอนลูกถ้าพ่อแม่ไม่มีคุณธรรมในการสั่งสอนลูกพ่อแม่ก็บกพร่องในการเป็นแม่พ่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความกตัญญูมันมีจุดสิ้นสุดไหมไม่มีจุดสิ้นสุดเราต้องดูแลเขาจนตายแต่รู้จักพอประมาณในการดูแลไม่ผิดคนจะด่าเราอกตัญญูจะด่าเราว่าทำไมเราไม่ช่วยใช้หนี้ให้รวยก็เยอะแยะไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องแต่เรายังดูแลเขาในบริบทที่เราสามารถดูแลได้